จับดีๆกว่านี้จับดีๆกว่านี้ อีกโดดมาช่วยสิ อันนี้จับให้เรียบร้อย เช็ดจานส่งจาน จานนี้กับจานนี้ไก่ทิศเดียวกันไหม ครับ ครับนี่คืออะไร คนละทิศครับ ตรงครับ
จะดูแลในส่วนของ training น้องๆ ก็ดูแลโดยรวมๆ ก็คือ training ส่งเด็กไปแข่งต่างๆ ส่วนใหญ่จะให้คิดเมนูช่วยกันทำเมนูรวมๆกันหลายๆ คนมาคิดเมนูร่วมกัน แล้วก็สอนฝึกเคยมีประสบการณ์หลาย ๆ ประเทศผ่านมา ก็เลยเอาประสบการณ์นี้มาถ่ายทอดให้น้องๆดู
ตำแหน่งที่ได้รับเป็น helper ในทีมครับ ทุกครั้งที่เข้าครัวก็ต้องเต็มที่กับมันหน่อยครับ ต้องทำอันนี้แบบออกมาให้ดีที่สุดครับ เพื่อทีมเพื่อ ประเทศครับ
เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับไปแข่งในนามของ Thailand Culinary Academy นะครับเมื่อปี 2010 นะครับที่ดูไบนะครับเป็น Junior Chef รุ่น ถ้าว่ารุ่นแรกเลยก็ว่าได้
เรามีจุดที่ด้อยกว่าแต่เราก็ต้องมีจุดที่เรามีมากกว่าเขาที่มีมากกว่าเขาก็คืออาจจะเป็นผมได้ชิมมาเยอะผมโชคดีผมได้เดินทางได้ทำรายการเห็นเทสของคนที่ทำจานนู้นจานนี้อาจจะมีมากกว่าเด็กคนอื่น
การแข่งขันเป็นลักษณะเป็นว่าประเภททีม ซึ่งเราไปทำอาหาร live cooking 1ทีมมี 4 คนใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง
สุครั้งนี้สำคัญมากนะครับ ต้องได้ทั้งรางวัลนะครับ <coughs> เหรียญทองนะครับ ที่หนึ่งครับ กลับตั้งใจพยายามครับ พร้อมกันนะครับ
<laughs>